สวัสดีครับ ผู้ติดตามนะครับช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปตอนกิ่ง มะขามนะครับ จาก ข่าวจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ตอน มะขามต้นนี้มันก็จะมี ตอเหลืออยู่อีก แล้วก็ตอนที่ตัดมาแล้วเนี่ยมันจะ เขาจะแตกกิ่งขึ้นมา พอที่เราจะตอนได้อีกแล้วนะครับ ก็คือจะเขา กิ่งเขาเนี่ย ค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็ ผมก็จะตอน เขาอีกครั้งนะครับ อันนี้ เพื่อจะเอามาทำบอนไซเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิ่งเขาเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมี นี่นะครับ มี cable tie มีเชือก อันนี้ก็จะเป็น ขุยมะพร้าวนะครับ ที่แช่น้ำ มาไม่ต่ำกว่าหนึ่งคืนแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็มี เทปใส่นะครับ มีถุงนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นถุง ขนาด ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ผ่า นะครับ เพื่อไว้สำหรับห่อ ตุ้มตุ้มตอนนะครับ มี กรรไกรนะครับ ไว้ตัดกระดาษกาวนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากที่ <coughs> ที่ทำเองนะครับ ถ้าเกิดใคร สนใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอน วิธีการทำนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิ่งที่จะตอนกันเลยครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกิ่ง ผมจะตอนกิ่งนี้นะครับ อันนี้พอดีผม ได้ทำการ ตัดกิ่งที่ไม่ต้องการทิ้งไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ขยับ เนี่ยตัดแล้วก็ ขูดทิ้งไว้ เป็นเวลา สองวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยว จะทอจะตอนกิ่งนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้มีกิ่ง เดี๋ยวเราเลี้ยงกิ่งนี้นะครับอันนี้เขาแลจะเฉาๆแล้ว เดี๋ยว จะทำการตอนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทาน้ำยาเร่งรากก่อนนะครับ น้ำยาเร่งรากที่ทำเองเนี่ยนะครับ ผมใช้ผู้กันนะครับ ผู้กันแล้วก็ทา ทาให้รอบๆเลยนะครับ รอบๆบริเวณแผลด้านบนนะครับ อันนี้ทิ้งไว้หลายวันแล้วเขาเริ่ม เขาเริ่มเหี่ยวแล้วครับ ใบ ถ้าเกิดว่า อันนี้เดี๋ยวเราก็ ลิดใบเก่าเขาทิ้งให้หมดเลยนะครับ จะมีการคายน้ำเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มี หรือว่าใครมีน้ำยาเร่งราก ที่มีจำหน่ายอยู่ตามร้านเกษตรนะครับ ก็สามารถนำมาใช้แทนได้นะครับ อันนี้ผม ผมก็มีนะแต่ว่าผมไม่เอามาใช้นะผมใช้น้ำยาเร่งรากที่ผมใช้เองที่ ทำขึ้นมาเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้น้ำยาเร่งรากที่มีจำหน่ายเนี่ยจะต้องทาแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับ อันนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราทาเสร็จแล้วเราก็หุ้มเลยนะครับ โอเค เราทาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัดกระดาษกาวมานะครับ อย่าเพื่อจะเอามาติด ถุงพลาสติกที่เราผ่าครึ่งไว้นะครับ ไม่ต้องยาวมากครับ เอาแค่ติดให้มันอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ติดในลักษณะนี้นะครับ คือติดให้มันเหลือ อีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับ อย่างนี้เนี่ย เพื่อ เราจะเอาไปติดบนกิ่งที่เราจะตอนนะครับ แล้วก็พันล้อมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กิ่งเกะกะ ให้มันเกยกันนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วเราก็ ติดกระดาษกาวไว้เลยนะครับ นี่ครับ ท่านี้ ก็ได้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ นำ ผมจะใช้เคเบิลไทนะครับ มัด เพื่อความสะดวกสบายนะครับ และรวดเร็ว แต่ส่วนด้านบนผมจะใช้เป็นเชือกนะครับ เพราะว่าเผื่อ อ่ามันแห้งเกินไปหรือไงเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เติมน้ำลงไปได้นะครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ เอาขุยมะพร้าวนะครับใส่ลงไปเลย ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ครับ ถ้าเกิดว่า ใครจะตอนมะขามเนี่ยแนะนำให้เป็นกิ่งที่มันตั้งตรงนะครับรากจะออกสม่ำเสมอกว่านะครับผมลองตอนมาหลายกิ่งแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบกิ่งที่มันเอียงๆเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะออกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มัดเลยนะครับ มัดให้แน่นนะครับกัน เขาคายความชื้นด้วย นะครับ เงื่อนที่เรามัดก็ ใช้เป็นเงื่อน ที่มันแกะง่ายๆนะครับเพราะเดี๋ยวเวลาเรา มาเติมน้ำมันจะยากนะครับอันนั้นก็มัดตรงกลางไว้นะครับเพื่อให้ ความชื้นนะครับสัมผัสกับบริเวณแผลนะครับแล้วเขาจะได้งอก มา ได้นะครับ มัดไว้ ไม่ต้องแน่นมากนะครับอันนี้ นี่มัดตายไปเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะครับว่า ต้นนี้ จะใช้เวลากี่วันนะครับในการงอกนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปสอนทำน้ำยาเร่งรากกันนะครับอันนี้ก็ไว้สำหรับ ไว้ลด ต้นไม้ที่เราตอนได้ด้วยนะครับผสมน้ำใช้ลดได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอ กราบ สวัสดีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ